ก็เลยมื้อนี้ก็สิมาตอบให้หายข้องค้างคาใจหลายผู้หลายคนก็อาจสิอยากรู้ว่าน้องลูกปลาไห้เพราะหยังเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ สิว่าในนามใดก็อย่า ก็ถ้าว่ามีแต่ว่าผิดพลาดประการใด ทางสาวมุกดาก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง FC หลายๆเด้อ ไห้คือว่าเมื่อยกายเมื่อยใจบ่ เป็นแนวใดอีหล่ะ หรือจั่งใด ลองเว้าให้เอื้อยฟังเบิ่งดู หน่อยหนึ่งก็ได้ เอ้า <laughs> โดย
โดยเนาะ วานนี้ที่น้องลูกปลาไห้กะคิดเนาะ คิดตั้งอกตั้งใจว่า เฮามีเฮือนมีซานแล้ว แต่เฮารู้สึกว่าเฮาขาดอย่างหนึ่งไป คือ
ขาดหยังอีหล่ะ โดย กราบทักทายสบายดี สบายดี สวัสดีเด้อ พ่อแม่พี่น้องเนาะ FC กันเบิดสู่คู่สู่คนคือเก่า พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ว่าสิเป็นทางพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศเด้อ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย กะขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวันสาวลาวคือเก่า พบเจอกันกะคือเก่าคือเดิมเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ กะอยู่ที่บ้านน้องปลาคือเก่า พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย กะคือมื้อนี้กะสิออกมาตอบ FC เนาะ พ่อแม่พี่น้อง กะคือมื้อวานนี้ทางมุกดาปล่อยคลิปลง ทางน้องปลาเพิ่นไห้เนาะ กะมี FC คอมเมนต์เข้ามาสนั่นเลยมื้อวานนี้เนาะ กะมีทั้งดีทั้งบ่ดี บวกลบกะว่ากันไป กะหลายหลายเนาะ มื้อวานนี้ กะเรื่องเป็นไปเป็นมาทางสาวมุกดาก็พอสิฮู้เนาะ เพราะว่าโอ้ลมกันหลังไมค์ พ่อแม่พี่น้องเนาะ แต่ว่าหน้าไมค์นี่ทางสาวมุกดาก็บ่ได้เจตนาว่าสิให้มันเป็นแบบนั้น แต่ก็คือเว้าไปนำในนามที่ว่ามีคอมเมนต์ FC ที่เพิ่นเม้นเข้ามา เฮาก็สิ ทีแรกทางสาวมุกดาก็สิคิดว่ามาต่างบอกสอนน้องนำเนาะ แนะนำ แล้วก็บอกน้อง ก็คือหลังไมค์เฮาก็เว้าไปอยู่ พ่อแม่พี่น้อง น้องก็อันนั้นอยู่ แต่ก็หน้าไมค์ก็อยากให้ FC เห็นเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ในความตั้งใจของน้องเพิ่น เพราะว่ามี FC บางคนเนาะ เพิ่นก็คอมเมนต์มาอยู่ เพิ่นว่าน้องมุก ให้น้องปลาแบบบอกสอนน้องปลาแหน่เด้อ ในอีหยังอีหยังประมาณนี้ อีหยังประมาณนี้หั้นนะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ กะเกี่ยวกับแบบเพิ่นกะสังเกตเนาะ น้องเพิ่นเป็นหยัง ช่วงนี้คือจั่งบ่ค่อยปากค่อยเว้า แล้วกะคือจั่งนิสัยเปลี่ยนไป อีหยังประมาณนี้เนาะ และทางสาวมุกดาก็เลย สังเกตกะเปลี่ยนอยู่พ่อแม่พี่น้องเนาะทางน้องเพิ่นก็คือว่าบ่แบบ บ่สบายอิหยังประมาณนี้เนาะคือเมื่อก่อนน่ะก็เจ็บแข้วแล้วก็เลาก็บ่ค่อยปากแล้วก็เมื่อก่อนน่ะก็ อิหยัง รอบเดือนมาก็บ่สำบายเนาะทางน้องเพิ่นก็กำลังเข้าสู่วัยสาว ก็ผิดปกติอยู่เนาะแล้วก็มี FC ที่ว่าเพิ่นเป็นห่วงเป็นใยและเพิ่นก็ถามมาแล้วก็ สาวมุกเคยไปหาน้องปลาเรื่อยก็บอกสอนเพิ่นแหน่เด้อเนาะแนะนำให้เป็นที่ปรึกษาน้องเพิ่นแหน่เด้อเนาะบางสิ่งบางอย่างน้องเพิ่นก็ อาจจะยังบ่รู้อิหยังประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็เลยเมื่อวานนี้ก็ คิดว่าสิ ถามไปหน่อยหนึ่งหั้นนะพ่อแม่พี่น้องแต่ว่า ก็ยังบ่ทันได้เว้าอันนั้นปานใดซ้ำเนาะเมื่อวานนี้ก็เห็นน้องเพิ่นไห้ขึ้นมา แล้วก็มี FC ต่อว่าให้หลายเลยเนาะบางคนก็ เว้าอย่างแรงเลยเนาะก็เว้าว่า ถ้าน้องปลาเป็นหยังขึ้นมานี่ อิหยัง FC ทางฝั่งไทยแบบคล้ายๆว่าจะบ่ให้อภัยเลยอิหยังประมาณนี้เนาะแล้วก็ บางคนเพิ่นก็ว่าเป็นนำ กลุ่ม YouTube ช่องน้อยเนาะก็สิประมาณเว้าแบบนี้ซะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ที่เข้ามาแล้วน้องเพิ่นก็เลยเป็นแบบนี้เนาะจากเมื่อก่อนก็คือบ่ได้เห็นเป็นหยังคือร่าเริงดีอยู่เนาะแล้วก็ผู้บางคนก็โทษ เป็นนำ ทางสาวมุกเนาะ ที่เข้ามาน้องเพิ่นก็เลยเป็นแบบนี้อิหยังก็ว่าไป แต่ในด้านดีก็ ผู้บางคนเพิ่นก็ให้กำลังใจเนาะแล้วก็ทางน้องปลาเพิ่นก็อาจจะ คิด เรื่องทางพ่อทางแม่บ่ แล้วก็มีผู้ทั้งให้กำลังใจแล้วก็ผู้ลบเนาะแล้วก็ มีคนต่อว่าให้สาวมุกดาก็หลายเลยแล้วก็มีทางFC เพิ่นก็โทรมาหาก็หลายอยู่พ่อแม่พี่น้องเนาะแต่ว่าทางสาวมุกดาก็ตอบบ่ได้เนาะเพราะว่าเมื่อวานนี้น้องเพิ่นไห้แล้วก็ ก็พอรู้คร่าวๆอยู่แต่ก็ทางสาวมุกดาก็มีแต่เป็นกำลังใจให้เพิ่นแล้วก็ ให้ทางน้องเพิ่นไปพักผ่อนเมื่อวานเนาะแล้วก็มันค่ำทางสาวมุกดาก็เดินทางกลับ และที่นี่ ก็เลยมาเปิดคลิป ให้ทุกคนหายข้อสงสัยเนาะว่า เกิดญ้อนหยังน้องปลาจึง ร้องไห้เมื่อวานนี้เนาะเป็นนำหยัง ก็เลยทางสาวมุกดาก็จะมาเฮ็ดคลิปเนาะไปถามความรู้สึกน้องปลาว่าเป็นหยังกันแท้น้องปลาคือไห้ ก็เมื่อวานนี้ก็เพิ่นก็บ่ได้คำตอบหยังเลยเนาะ ก็มื้อนี้ก็มาเฮ็ดคลิปให้ FC หายข้องใจเนาะว่าน้องปลาเป็นหยังกันแท้ ที่เพิ่นร้องไห้ไปเมื่อวานนี้จนสะอื้นสะอื้นนำเนาะทางสาวมุกดาก็ไห้นำคือกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่ะโอเคสาวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็เดี๋ยวเข้าไปโอ้ไปลมไปถาม ทางน้องเพิ่นก่อนเนาะโดยไปบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ ขอมกขอบใจ FC เบิดสุขุสุคนเด้อเนาะที่ว่าเข้ามาเป็นกำลังแรงใจส่งแรงกำลังใจให้ทางสาวมุกดาเนาะ แล้วก็คอมเมนต์ใดที่ว่าตักเตือนเข้ามาทางสาวมุกดาก็ สินำไปแก้ไขและก็ปรับปรุงตัวเองเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะแล้วก็ ขอโทษขออภัยหลายๆพ่อแม่พี่น้องเนาะไปบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวก่อนอื่นเข้าไปเบิ่งไปชมกันก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเข้าไปถามความรู้สึกน้องเพิ่นก่อนโดย เอ้า สบายด
สบายดีี
สบายดีอีกเทื่อหนึ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยเปิดภาพขึ้นมากะ นางโอนางลมกันก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะกะ อยู่กับน้องลูกปลาคือเก่าคือเดิมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> เด้อเนาะกะ <coughs> อ่ะเข้าเรื่องเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกะ คือเมื่อวานนี้ หลายผู้หลายคนกะสงสัยเนาะ ว่าน้องลูกปลาเป็นหยังตั้งแต่เบิ่งคลิปมาว่าซั่นเนาะ บ่เคยให้ถึงขนาดนี้จักเทื่อพ่อแม่พี่น้องเนาะ แล้วก็ FC เนาะแล้วก็มีทั้ง ผู้หวังดีผู้ให้กำลังใจแล้วก็ ผู้ต่อว่าก็มีแล้วก็ทางสาวมุกดาก็ถ้าว่าผิดพลาดไปก็ต้อง ขอโทษหลายๆเด้อเนาะเรื่องมื้อวานนี้ โดยก็คือ ถ่ายทำน้องปลาไปก็ ฮ้องไห้เมื่อวานนี้เนาะแล้วก็มีคอมเมนต์ FC เข้ามาแบบ หลายเลยเนาะที่ว่าแบบบ่ควรออกสื่อนั่นนู่นนี่เนาะแล้วก็ หลายอย่างหั้นแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะแล้วก็เกี่ยวกับน้องปลาเพิ่น จักสาวมุกดาก็จักสิเริ่มจุดใดก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะแล้วก็ หลังจากนั้นก็ทางน้องปลาก็บ่ได้ให้คำตอบเลยเนาะว่าเป็นหยังเมื่อวานนี้เนาะอีหล่าเนาะแล้วก็เพิ่นก็มีแต่ให้เมื่อวานนี้พ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็หลายคู่หลายคนก็อาจจะสงสัยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะแล้วก็มี ทางผู้ใหญ่เพิ่นผู้ที่เพิ่นเคยติดตามรับชมรับฟังผู้ที่เพิ่นรู้จักเนาะเพิ่นก็ ทักถามมาหาสาวมุกอยู่เพราะว่าทางสาวมุกดาก็บ่ฮู้เนาะเมื่อวานนี้ก็หลังจากที่ ปิดหลังไมค์แล้วก็ ลมกับน้องเพิ่นอยู่แต่ว่าน้องเพิ่นก็ ยังทำใจบ่ได้ ก็เลย ก็บ่ได้เว้าหยังหลายเนาะเมื่อวานนี้ก็มีแต่ว่าให้น้องเพิ่นตั้งใจตั้งมุกตั้งใจเนาะ แล้วก็ ให้น้องเพิ่นมิดให้หรือว่าเซาให้แล้วก็บ่ดนก็มีแต่ว่าให้กำลังใจเมื่อวานนี้เนาะทางน้องเพิ่นก็ยังเว้าบ่ได้เนาะหลังจากที่ปิดไมค์แล้วแล้วก็แต่ก็เรื่องก็พอสิรู้คร่าวๆอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ว่าเกิดจากหยัง แล้วก็เป็นนำหยังหั้นนะพ่อแม่พี่น้องเนาะ บางคนก็อาจสิคิดไว้ไปว่า เป็นนำสาวมุกดาเนาะที่ว่าเข้ามาถามจุกจิกจู้จี้ บางคนเพิ่นก็ รำคาญจั่งซั้นจั่งซี้เนาะก็เลยบ่อยากตอบบ่อยากเว้าแล้วก็ บางคนเพิ่นก็สิว่าทางสาวมุกดาก็ สิว่าจั่งใดเนาะ หลายหั้นนะพ่อแม่พี่น้องเนาะว่าจั่งซี้ซะหลายๆๆก็เลยมื้อนี้ก็สิมาตอบให้หายข้องค้างคาใจหลายผู้หลายคนก็อาจสิอยากรู้ว่าน้องลูกปลาไห้เพราะหยังเพราะว่า ทางเราก็ถามไปว่าน้องปลาเป็นหยังช่วงนี้เนาะคือจั่งว่า อารมณ์บ่ค่อยดีเนาะเป็นจั่งใดเป็นนำหมู่เอื้อยเข้ามาบ่อิหยังก็ถามไปซี้ซื่อแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะแล้วก็ที่แรกก็กะว่าสิมา สิว่าจั่งใดเนาะญ้อนความเป็นห่วงก็มีทาง FC ที่ว่าเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาเพิ่นก็อยากให้แนะนำทางน้องปลาเนาะพ่อแม่พี่น้องแบบว่า แบบผู้บางคนเพิ่นก็จะสงสัยเนาะว่าน้องปลาเป็นหยังช่วงนี้คือ อารมณ์บ่ค่อยดีแท้อิหยังประมาณนี้ <laughs> หาวนอนอีกแล้ว <laughs> อิหยังประมาณนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเนาะแล้วก็คือบ่ค่อยปากค่อยเว้าคือเมื่อก่อนเนาะแล้วเพิ่นก็อยากให้สาวมุกดานี่ คอยบอกคอยสอนตักเตือนน้องเพิ่นแหน่เด้อเนาะทางเราก็ว่าสิถือโอกาสมา แนะนำนั่นแหละเมื่อวานนี้เนาะก็ว่าสิ ลมกับน้องเพิ่นว่าน้องเพิ่นเป็นหยังเนาะก็พอสิได้ให้คำแนะนำหรือว่าเป็นที่ปรึกษาให้น้องเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะผู้บางคนก็ว่าสาวมุกโอ้อยากได้แต่ยอดวิวเนาะว่าซั่น <laughs> บ่คิดเห็นเลยว่าซั่นเนาะ จั่งใดก็อย่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสิว่าแนะนำใดก็อย่าก็ถ้าว่ามีแต่ว่าผิดพลาดประการใดทางสาวมุกดาก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง FC หลายๆเด้อเนาะ ก่อนอื่นเดี๋ยวมาเข้าเรื่องเข้าราวกันก่อนพ่อแม่พี่น้องเนาะ ถามความรู้สึกน้องปลาก่อนหลังจากที่ว่าเพิ่นลำเรื่องไปเมื่อวานนี้เนาะ <laughs> เป็นจั่งใดอีหล่าคือว่าตั้งแต่เนาะ
โดย
ทางเอื้อยเข้ามาถ่ายคลิปหรือว่าถ่ายทำไปเนาะตั้งแต่ต้นจนฮอดปัจจุบันเลย บ่เคยเห็นน้องลูกปลาไห้จักเทื่อพ่อแม่พี่น้องส่วนหลายก็มีแต่ร่าเริงยิ้มแย้มแจ่มใสเนาะ แล้วก็เลยมาเมื่อวานนี้ก็เลยผิดแน่เมื่อวานนี้ผิดปกติก็เลยว่า อ้าวคือไห้คักแท้หั้นนะทางสาวมุกดาก็ไห้นะเมื่อวานเนาะกับสาวไล <laughs> สาวไลก็ยังนอน
อยากนอน
เอ้าโดยเป็นจั่งใดอีหล่ะเมื่อวานนี้คือจั่งว่า แบบ ไห้คือว่าเมื่อยกายเมื่อยใจบ่เป็นแนวใดอีหล่ะหรือจั่งใด ลองเว้าให้เอื้อยฟังเบิ่งดูหน่อยหนึ่งก็ได้ เอ้า <laughs> โดย
โดยเนาะ วันที่เราลงปลาหายก็ คิดเนาะคิดตามอกตามใจว่า เรามีเรือนมีชานแล้ว ก็
<laughs> มีหยังแมงไม้ เลย
แต่เรารู้สึกว่าเราขาดอย่างหนึ่งไป คือ
ขาดหยังอีกล่ะ
พ่อแม่
สิ่งนี้บ่ที่เจ้าให้แบบตามใจเลยเมื่อวานนี้นะ
โดย
โอ้ คันสิเว้าแล้วก็ คือทุกมื้อนี้เนาะ ก็ขอบบุญขอบคุณไปยังทีมงานช่อง ทีมงานของอ้ายเตียงเพิ่นเนาะอีหล่าเนาะ
โดย
ที่ว่าเฮ็ดให้น้องปลามีทุกมื้อนี้ แล้วบัดนี้น่ะคิดหลายแม่นบ่อีหล่าคิดตามมุกตามใจที่ว่าคือจากเมื่อก่อนเราบ่มีหยังเนาะ
โดย
และคือทุกมื้อนี้ก็คือ ได้เรือนได้ซาน เป็นของตัวเองเนาะถือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ก็สุดซอยเข้ามาหลาย แต่กลับ กลายเป็นว่า อยู่ตัวคนเดียว บัดพ่อแม่บ่อยู่เนาะ ก็เลย คิดแบบใดอีหล่ะบัดนี้ แบบว่าคิดฮอดเพิ่นเนาะคันสิเว้าแล้วก็ เรามีทุกอย่างอย่าเกือบว่าทุกอย่างเนาะเรือนชานลานแป้นเราก็ถือว่าสำเร็จ ก็คิดฮอดคิดถึงเพิ่นเพราะว่า เรานี่ก็ สิว่าจั่งใดเนาะ มีเรือนหลังใหม่หลังงามแต่ผัดบ่มีเพิ่นเนาะอีหล่าเนาะ
โดย
ก็คือสิคิดตามมกตามใจคือว่าหั้นแหละเพราะว่าก็ทางสาวมุกดาก็ได้เอ่ยไปทางพ่อทางแม่นำเนาะเมื่อวานนี้เนาะแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องที่ว่าอันนั้นอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่ก็น้องเพิ่นก็ตอบบ่ได้เลยเมื่อวานนี้ แบบว่าเราคิดเห็นครอบครัวคนอื่นแบบนี้บ่อีหล่ะ
โดย
แบบว่าพร้อมเพรียงเคียงหน้ากันมีพ่อมีแม่ซี้เนาะ แต่ทางน้องปลาผัด บ่มีไผพ่อแม่พี่น้องเนาะก็มีแต่ทางน้าบ่าวน้าไพแล้วก็ ทางพ่อตู้ แต่ว่าทางภายในนี่ก็คือบ่มีปัญหาหยังเนาะอีหล่าเนาะ
โดย
โดยก็คือฮักแพงกันปกติเพราะว่าคือมื้อนี้ก็ ทางน้าบ่าวเพิ่นมาเพิ่นก็ แล่นมาหาเลยมื้อนี้เนาะเพิ่นมาแต่บ้านบ่อีหล่ะ
แม่น
บัดนี้ แต่สิ่งหลักๆนี่ที่ให้ออกไปนี่คือ คิดฮอดพ่อคิดฮอดแม่
โดย
มันตามใจเนาะพอเรามีทุกอย่างแล้วผัด บ่มีเพิ่นอยู่นำเนาะอีหล่าเนาะ <sighs> จั่งใดก็สู้ๆเด้อ
โดย
<laughs> ยิ้มได้แล้วบ่มื้อนี้
ได้อยู่
ได้อยู่ อ้าว ก็บ่เว้ามาซะเนาะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวน้องเพิ่นสิมาภาคสองอีกเดี๋ยวก็สิให้อีก <laughs> โดยเนาะก็มีคอมเมนต์หลายอยู่ก็มีทั้ง บวกทั้งลบก็มีเนาะแล้วก็ต่อว่าให้สาวมุกดาก็มี เพิ่นก็ว่าอาจจะเป็นทางช่อง YouTube นี่แหละที่เข้ามาปั่นป่วนเพิ่นว่าคือเมื่อก่อนนี่ น้องเพิ่นบ่ได้เป็นแบบนี้ว่าซั้นเนาะ แม่นบ่อีหล่ะ
<laughs> บ่
บ่แม่นเนาะ
โดย
ก็คือบ่แม่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็คอมเมนต์มาหลายก็ทุกคนก็น่าจะอ่านแหล้วเนาะคอมเมนต์ก็มีทั้งลบทั้งบวกแหน่ผู้บางคนก็ เป็นกำลังใจให้น้องปลาเด้อเนาะแล้วก็ เพิ่นก็สงสารอีหล่าเนาะที่ว่าทางน้องเพิ่นนี่ก็ สิว่าจั่งใด อยู่ตัวผู้เดียวเนาะแล้วก็อยู่กับน้าบ่าวผู้บางคนนี่ก็เพิ่นก็เป็นห่วงอยู่ ทางภาคส่วนน้องปลาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แล้วทางช่อง YouTube เด้ล่ะแบบเวลาหมู่เอื้อยมาซี้เด้เป็นจั่งใด
ฮักแพงคือเก่า
ฮักแพงคือเก่าเนาะก็
โดย
ดีมุกดีใจคือเก่า
โดย
โดยคันสิว่าแล้วก็เรื่อง ทางยูทูบเบอร์เข้ามานี่ก็ส่วนหลายก็จะบ่ค่อยคิดดอกเนาะอีหล่ะเพราะว่าที่เพิ่นมานี่ก็ญ้อนความรักความแพง
แม่น
ก็มาเยี่ยมมาหาเนาะก็คือมาถ่ายคลิปถ่ายทำก็ คือไทเฮาก็มาก็บ่แม่นมือเปล่ามือแปนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเราก็ซื้อของฝากของต้อนเข้ามาให้ทางน้องเพิ่นนำแล้วก็ ทาง FC ผู้บางคนเพิ่นก็ หรือว่าน้องปลาอาจจะคิดเรื่องที่ว่าทางทีมงานช่องอ้ายๆเพิ่นบ่เข้ามาบ่หรือว่าจั่งใด ก็คิดอยู่เนาะอีหล่ะเพราะว่าก็คิดฮอดคิดถึงเพิ่นเนาะ
โดย
โดยก็คือเว้าหั้นแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่า คือทางทีมงานอ้ายๆเพิ่นก็ มีหน้าที่รับผิดชอบหลายสิ่งหลายอย่างเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็คันคือว่าเพิ่นได้ผ่านเข้ามาเพิ่นก็เข้ามาเยี่ยมมาหาคือเก่าหั้นแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะแต่ก็คือคันเวียก งานเพิ่น หลายเพิ่นก็จะบ่ได้เข้ามาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็คือจั่งทุกคนอาจจะเห็นเนาะเพราะว่า ทีมงานแต่ละช่องเพิ่นก็มีหน้าที่รับผิดชอบ ก็แตกต่างกันไปเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็หน้าที่เวียกงานมันก็ บ่คือกัน ก็คือมื้อนั้นก็มีทาง อ้ายเพิ่นก็คือเข้ามาอยู่แม่นบ่
โดย
อ้ายจันเนาะแล้วก็อ้ายเซียงเนาะมื้อนั้นเนาะเพิ่นเข้ามาเพิ่นก็ยังเข้ามาเยี่ยมมาหาคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย แม่น
<sighs> อันนี้ก็ โล่งใจแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะเมื่อวานนี้ก็คิดคือกันทางสาวมุกดาก็เนาะแบบว่า อีหล่าเป็นหยังก็คิดเป็นห่วงอยู่แบบ ย้านเป็นหยังหลายบ่อิหยังคือไห้แบบโอ้ยเนาะ ตามใจแรงบ่อีหล่า
<laughs> โดย
ก็คิดหลายเนาะก็บ่ติน้องเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จั่งใดก็สู้ๆเด้ออีหล่าเด้อ
โดย
อย่างน้อยก็ถือว่าสำหรับเอื้อยคิดก็ถือว่าเจ้าก็เก่งหลายแล้วเนาะเพราะว่า อายุเพียงส่ำนี้ก็ยังมีความคิดความอ่านและก็กล้าหาญและก็มีความรับผิดชอบหลายสิ่งหลายอย่างอยู่พ่อแม่พี่น้องเนาะ ตอนนี้ทางน้องลูกปลาก็มีแต่อายุ13หรือว่า14ปีเนาะ ผู้บางคนนี่แฮ่งยังบ่จักอิหยังเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย
มื้อนี้เห็นรอยยิ้มแต่เช้าเลยมื้อนี้เนาะ ใครแน่ล่ะบ่
โดย
ก็เมื่อยทั้งกายเมื่อยทั้งใจว่ะ แม่นเฮ็ดเวียกหนักบ่
บ่
ไปเลี้ยงงัวหลายบ่
โดย
<laughs> หรือว่าเมื่อยสัมภาษณ์บ่ เมื่อยเว้าบ่ มันก็มีเนาะพ่อแม่พี่น้องก็อันมันก็มี มาบ้างเพราะว่า FC ผู้บางคนเพิ่นก็ว่า มันก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะเรื่องอารมณ์ของผู้หญิงเราเพราะว่าตอนนี้น้องเพิ่นก็เข้าสู่วัยกำลังเป็นสาวเนาะก็เริ่มอิหยังเพิ่นเอิ้นว่า รอบเรือนเนาะมาก็ เวลาอาการมันก็จะปั่นป่วนในเวลา มาหรือว่าเวลามาบ่ปกติพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
เฮ้ย
โอ๊ย <laughs> เป็นตาย้านเด้อต่างนางโอ้ย
ตกใจ
เด้อ เลย อ่ะโอเคซะเนาะพ่อแม่พี่น้องก็บ่ได้มีหยังหลายเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือ
<laughs>
<laughs> โอ้ย
เออ
โอ้ยเอาดีๆน้องไป สำหรับคลิปนี้ก็มาตอบให้หายข้องใจเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ สรุปแล้วก็คือน้องปลาจะได้ละ ที่จะว่ามาเพิ่นเป็นหยังก็
อืม บ่เว้าดีกว่า
<laughs> เลยก็คิดฮอดพ่อกับแม่หั้นแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะแล้วก็มันก็ตามมกตามใจพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ว่ามีแต่ให้อีหล่าสู้ๆเนาะล่ะเนาะ
โดย
โดย ตั้งใจ <sighs> สาวมุกก็ เมื่อก็โอ้ นอนบ่หลับแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ FC เพิ่นก็ ว่ามาหลายเลยเนาะผู้บางคนก็โอ้ยซุเจ้านี่คือสิบ่คิดหยังเลยว่าซั่นเนาะหวังแต่ยอดวิว อิหยังประมาณนี้เนาะ ก็เด็กน้อยส่ำนี้ยังบ่รู้จักหยังหมู่เจ้าก็ยังไปเว้าแบบนั้นแบบนี้ให้อิหยังซี้นะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็มีแต่ว่าคือทางเรานี่ก็บ่ได้มีเจตนาที่ว่าบ่ดีเนาะพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาหาน้องลูกปลาก็ ฮักแพงเข้ามาเยี่ยมมาหาถามข่าวถามคราวก็มาดิ้นมาหัวเนาะ แล้วก็คันคือบ่มาก็มี FC คอมเมนต์เข้ามาอีกพ่อแม่พี่น้องคือบ่เห็นไปหาน้องลูกปลาเนาะช่วงนี้เป็นหยังคือ บ่เห็นไป อิหยังประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็เข้ามาคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ มาเยี่ยมมาหาน้องเพิ่นมาเป็นกำลังแรงใจให้คือเก่า ทางสาวมุกดาก็ฮักแพงคือน้องคือนุ่งพ่อแม่พี่น้องเนาะก็บ่ได้มีเจตนาหยังก็มีแต่ว่า เมื่อวานนี้ก็มีแต่ว่าสิถามน้องเพิ่นหน่อยหนึ่งก็เลยว่าสิ ให้คำแนะนำเพิ่นหั้นนะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็เลยยังบ่ทันได้เว้าหยังเลยเมื่อวานนี้ น้องเพิ่นก็เลยลำลองขึ้นมาก่อน <laughs> โดย จั่งใดก็ดีมุกดีใจนำอีหล่าคือเก่าคือเดิมพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าภาคส่วนเรือนชานเรานี่ก็ถือว่าไปได้ 90% แล้วเนาะอีหล่า
โดย
ก็ใกล้สิสำเร็จแล้วตอนนี้ก็ทางช่างเพิ่นก็ติดกระเบื้องพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ติดก็ใกล้สิแล้วแล้วล่ะ <laughs> กะว่าเดือนใดอันน่ะขึ้นเรือนนี่ล่ะออกพรรษาบ่
ออกพรรษาถ้าขึ้นเรือนค่อยโทรหาดอก
อืม
บ่มาบ่ได้เดะมาหมดทุกคนได๋
เด้อ บ่มาบ่ได้ <laughs> มาเบิดทุกคนเนาะมาต้องมาเนาะ
โดย
ก็ต้องกล่าวถึงเบิดสุผู้สุคนเด้ออีหล่าเด้อ
โดย
แล้วก็ YouTube ที่คนที่เคยเข้ามาคนที่สุดซอยเข้ามาก็ ต้องโทรหาด้วยตัวเองเด้อ
โดย
บ่ให้ เว้าผ่านกล้องเนาะเพราะว่าผู้บางคนเพิ่นก็ จะบ่ค่อยได้เบิ่งคลิปพ่อแม่พี่น้องเนาะเอาจั่งซี้ซะเพราะว่าหน้าที่เวียกงานก็ ต่างคนก็หลายคือกันพ่อแม่พี่น้องเนาะบ่ค่อยได้เบิ่งคลิปก็มีแต่ว่าอีหล่าฮอดมื้อฮอดยามก็โทรบอกเพิ่นเอาเด้อ
โดย
ผู้บางคนก็ แจ้งไปทางคลิปเนาะ บางทีก็บ่ได้เบิ่งคลิปก็จะบ่รู้ก็มีแต่ฮอดมื้อฮอดยามก็โทรมาเนาะผู้ใดที่ว่ามีบุญคุณต่อเราที่เคยสุดเคยช่วยผู้ใดที่เคยเข้ามาเยี่ยมยามถามข่าวเราก็ ให้ฮอดให้ถึงเพิ่นเบิดซุผู้ซุคนเด้อล่ะเด้อ
โดย
<laughs> เมื่อวานนี้เอื้อยก็รู้สึกผิดเด้เมื่อวานนี้ก็คิดหลายเนาะพ่อแม่พี่น้องในคอมเมนต์แล้วก็มีคอมเมนต์ <laughs> มีคอมเมนต์แรงๆแน่เนาะว่ามีคอมเมนต์หนึ่งแรงๆเลยว่า คุณไปถามน้องแบบนี้แล้วถ้าน้องอิหยังคิดสั้นขึ้นมาเนี่ย พวกผมจะไม่ให้อภัยพวกคุณเลยอิหยังประมาณนี้เนาะแล้วก็คิดหลายเนาะทางสาวมุกดาก็โอ๊ยนอนจนสิบ่หลับเบิดคืนพู้นล่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ <sighs> ก็คิดหลายคือกันเมื่อคืนนี้เนาะ จั่งใดก็กลับมา หน้าเซาะหน้าใสคือเก่าคือเดิมเด้ออีหล่าเด้อเนาะหน้าชื่นตาบานคนป่าคนเก่าคนเดิมกลับมาเด้ออีหล่าเด้อบัดนี้เด้อ <sighs> คันว่าคืออีหล่าเมื่อยก็ให้บอกเพิ่นเด้อเวลาหิวข้าวหิวน้ำนั่นนี่ก็อยากพักผ่อนนั่นนี่ก็บอกเพิ่น
โดย
โดย <laughs> ไปซะโอเคสาวพ่อแม่พี่น้องก็สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะก็ มาแจ้ง แล้วก็คลายข้อสงสัยที่ว่า FC ถามมาหลายว่า น้องลูกปลาเป็นหยังเมื่อวานนี้คือ ไห้คักแท้ว่าซั่น
ติบข้าวใหญ่
ติบข้าวใหญ่
แม่นอยู่เฮือนไหนบ่
น้องติ๊กเพิ่นมาถามหาติบข้าวใหญ่น้องปลาเชิงติบข้าวใหญ่เพิ่นไว้บ่
<laughs> บ่
เลย
พาเอื้อยมุกหงายหลังจักบาทบ่ได้สอดเทื่อ
อย่าได้น้องไป เนาะ ไปซะบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องก็สำหรับคลิปนี้ก็มาเว้าคร่าวๆก็ประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็มีแต่ว่า สิ่งใดที่ทำผิดพลาดไปก็ หรือว่าให้ FC บ่สบายมุกสบายใจก็ทางสาวมุกดา ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้ อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะโดย ต่อไปนี้ก็ อีหล่าปลาคนเก่าคนเดิมก็กลับมาแล้วแล้วก็มี FC ที่ว่าเพิ่นเข้ามาคอมเมนต์เบิ่งคลิปลงไปเมื่อเช้านี้เพิ่นก็ดีใจเนาะที่ว่าเห็นน้องลูกปลายิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็ม่วนซื่นเบิกบาน เนาะอีหล่ะ
อืม
<laughs> ยิ้มแต่เช้าเลยเมื่อเช้านี้ <laughs> มาตั้งแต่ทางพู้นเนาะ เอาโอเคซะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ขอมกขอบใจ FC เบิดสุขุสุคนที่ว่าเข้ามาติดตามรับชมรับฟังเบิ่งคลิปจนจบเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อแล้วก็เบิ่งโฆษณาให้สำหรับคลิปนี้ทางสาวมุกดาและก็น้องปาก็สิลาพี่และน้องไปส่ำนี้เด้อเนาะโดยสบายด
สีบายดี